เรื่องราวที่ผมจะเล่าต่อไปนี้ เป็นเรื่องที่ส่งมาจากคุณหมิวครับ คุณหมิวเล่าว่า ก่อนอื่นเราต้องขอชี้แจงเพื่อทำความเข้าใจก่อนว่า เรื่องราวที่เราจะเล่าในวันนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมานานมากแล้วก็จริง แต่เราขอไม่กล่าวถึงสถานที่ที่เราเดินทางไป และขอไม่กล่าวถึงถนนเส้นที่เกิดเหตุด้วย เพราะจากวันนั้นจนถึงวันนี้ ภาพที่เราได้เห็น เสียงที่เราได้ยินมันยังติดอยู่ในความทรงจำของเราอย่างชัดเจน เหมือนกับว่าเหตุการณ์มันเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวาน เรายอมรับว่าเรากลัวมาก และเราคิดทบทวนอยู่หลายต่อหลายรอบว่าควรจะเอามาเล่าดีหรือเปล่า เพราะกลัวจะเป็นการสร้างเวรสร้างกรรมต่อกันอีก แต่ที่เราตัดสินใจมาแชร์ประสบการณ์ของเราในครั้งนี้ก็เพื่อต้องการเตือนคนใช้รถใช้ถนนว่า บนท้องถนนในยามค่ำคืน นอกจากเพื่อนร่วมทางและสัตว์ต่างๆแล้ว ยังมีบางสิ่งบางอย่างที่วิทยาศาสตร์พิสูจน์ไม่ได้แฝงตัวอยู่ในความมืด ซึ่งอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เราเกิดอุบัติเหตุได้ ดังนั้น สติจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากจริงๆ ย้อนไปเมื่อประมาณ สิบห้า ปีที่แล้ว ตอนที่เรากับเพื่อนๆเดินทางไปเที่ยวพักผ่อนที่ต่างจังหวัด ตอนนั้นพวกเราเพิ่งเรียนจบจากรั้วมหาวิทยาลัยมาได้ไม่นาน และต้องแยกย้ายกันไปทำงาน การไปเที่ยวในครั้งนี้จึงถือเป็นการรวมตัวกันครั้งแรกหลังจากที่เราเรียนจบ มันเป็นการไปท่องเที่ยวทริปสั้นๆในช่วงเริ่มต้นเข้าสู่ฤดูหนาว ทริปนี้มีสมาชิกคือเรากับเพื่อนอีกสามคน ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นผู้หญิงทั้งหมด พวกเราตัดสินใจไม่จองโรงแรมที่พักไว้ล่วงหน้า นั่นเป็นเพราะต้องการเดินทางกันแบบไม่เร่งรีบ ขับรถกันไปเรื่อยๆ เหนื่อยที่ไหนก็ค่อยหยุดพักนอนที่นั่น พวกเราขับรถไปเรื่อยๆ โดยที่ใช้รถของเราเป็นพาหนะในการเดินทาง แต่เราจะเปลี่ยนกันขับกับเพื่อนอีกคนหนึ่ง เราจำได้ว่าช่วงเวลาประมาณห้าทุ่มเศษๆของวันแรกที่ออกเดินทาง ขณะที่เราขับรถผ่านถนนเส้นหนึ่ง ซึ่งเป็นถนนสายหลัก ลักษณะของถนนเส้นนี้เป็นถนนสี่เลน มีเกาะกลางถนนที่ไม่กว้างมากนัก มีไฟส่องสว่างอยู่เป็นระยะระยะตลอดสองข้างทาง แต่ด้วยความที่มันดึกมากแล้ว รถที่สัญจรผ่านไปมาก็ไม่ได้มาก และรถแต่ละคันที่ขับผ่านเราไปต่างก็ใช้ความเร็วไม่ต่ำกว่าร้อยกันทั้งนั้น เราเป็นคนที่ขับรถไม่เร็วเป็นทุนเดิมอยู่แล้วก็เลยขับในเลนซ้ายมาตลอด จู่ๆไฟหน้ารถของเราไปส่องเจอผู้หญิงผมสั้นรูปร่างผอมสูง สวมเสื้อสีฟ้า กางเกงขาสั้นสีขาว กำลังเดินอยู่บริเวณไหล่ทาง เราก็เลยบ่นกับเพื่อนไปว่าดึกดื่นขนาดนี้มาเดินอะไรอยู่คนเดียว ต้องบอกก่อนว่าแถวนั้นไม่มีบ้านคนเลย ไม่มีวี่แววว่าจะมีหมู่บ้านด้วย มีแต่ทุ่งนาเต็มไปหมดทั้งสองข้างทาง พอรถของเราขับใกล้เข้าไป เราก็เห็นว่าผู้หญิงคนนั้นเขาไม่มีขา คือตอนนั้นตกใจมาก รู้สึกได้ว่าตัวเองใจเต้นแรงไม่เป็นจังหวะ คือรู้เลยว่าต้องเป็นผีแน่ๆเพราะมันชัดมาก ไม่ใช่เรื่องแสงเรื่องเงาแน่นอน เราไม่รู้ว่าเพื่อนๆของเราเห็นหรือเปล่า แต่บรรยากาศภายในรถเงียบมาก จากที่คุยกันมาอย่างสนุกสนาน เรากำลังจะถามเพื่อนว่าเห็นอะไรไหม แต่ก็ยังไม่ทันได้ถามผู้หญิงคนนั้นก็หายไปแล้ว เราพยายามตั้งสติประคองรถไม่ให้ออกนอกเส้นทาง เพื่อนของเราคนหนึ่งก็พูดขึ้นมาว่า ใช่ใช่ไหมวะ เพื่อนอีกคนหนึ่งก็ตอบว่า เออกูว่าใช่ จากนั้นทางรถก็เงียบ เราเลยทำลายความเงียบด้วยการเปิดเพลง พอขับรถผ่านมาได้ระยะหนึ่ง ไฟหน้ารถก็ส่องไปเจอผู้หญิงคนเดิมคนนั้นอีกครั้ง ผู้หญิงผมสั้นรูปร่างผอมสูงสวมเสื้อสีฟ้ากางเกงขาสั้นสีขาว แล้วจู่ๆเสียงเพลงที่เราเปิดฟังก็ดับเงียบลง ครั้งนี้ผู้หญิงคนนั้นไม่ได้หายไป แต่พอเราขับรถผ่านผู้หญิงคนนั้นหยุดยืนนิ่งแล้วกรีดร้องเสียงดังมาก ขณะที่ว่าพวกเราปิดกระจกรถยังได้ยินเสียง เสียงนั้นดังก้องชัดเจนจนแสบแก้วหู เราก็ตกใจมากแต่ก็พยายามตั้งสติเพราะกำลังขับรถอยู่ เพื่อนๆของเราทุกคนพากันพนมมือสวดมนต์ ทำให้นอกจากเสียงร้องกรีดของผู้หญิงคนนั้นแล้วก็ยังมีเสียงสวดมนต์ผิดๆถูกๆของเพื่อนเรานี่แหละที่ทำให้เราเกือบจะสติแตก จู่ๆผู้หญิงปริศนาคนนั้นก็วิ่งไปกลางถนน ยกมือชี้มาที่พวกเราพร้อมทั้งมองจ้องด้วยสายตาอาฆาต วินาทีนั้นเราตัดสินใจว่าชนเป็นชน ยังไงก็ไม่ใช่คนอยู่แล้ว พอเราขับรถเข้าไปใกล้ๆร่างของผู้หญิงคนนั้นก็หายไป แต่เพื่อนของเรายังคงสวดมนต์กันอย่างไม่ลดละ เราก็ขับรถแบบช้าๆทั้งที่กลัวก็กลัว ใจหนึ่งก็อยากเหยียบคันเร่งให้จมมิดเพื่อจะได้หนีไปจากตรงนี้ให้เร็วที่สุดแต่ก็กลัวเกิดอุบัติเหตุ พอเราขับผ่านมาได้ระยะหนึ่ง เราสังเกตว่ารถที่ขับสวนทางมาเขาจะเปิดไฟสูงกระพริบใส่เรา เรามั่นใจว่าเขาต้องเปิดไฟใส่เราแน่ๆ เพราะไม่มีรถตามหลังเรามาเลย เราก็คิดไปว่าข้างหน้าอาจจะมีการตั้งด่าน รถที่ขับสวนมาบางคันไม่ใช่แค่เปิดไฟสูง แต่บีบแตรใส่เราด้วย เพื่อนของเราคนหนึ่งก็เลยพูดขึ้นว่า เขาเห็นอะไรตามเรามาหรือเปล่าวะ เรานี่อยากจะด่าเพื่อนคนที่พูดจริงๆ คือคนยิ่งกลัวๆอยู่จะพูดเพื่ออะไร แล้วมันก็มีเสียงตึง ตึง ตึง ดังอยู่บนหลังคารถ เหมือนมีตัวอะไรอยู่บนนั้น แต่รถเรามีพระนะ เราไม่คิดว่าจะมีอะไรตามมาได้หรอก ก็เลยบอกเพื่อนไปแบบนั้น ปรากฏว่าเสียงกรีดร้องเสียงเดิมก็ดังขึ้นอีก จนเราต้องถามเพื่อนว่ามีใครเปิดกระจกหรือเปล่า เสียงลมเข้าหรือเปล่า แต่ว่ากระจกทุกบานปิดสนิทแล้ว ไม่มีทางที่จะมีลมเข้ามาได้ เสียงจากบนหลังคารถก็ดังขึ้นเรื่อยๆ เรานี่แทบจะเป็นลมอยู่แล้ว จู่ๆเพื่อนของเราก็ร้องกรีดขึ้น จนเราสะดุ้งตกใจเหยียบเบรกกระทันหัน เราก็มองผ่านกระจกมองหลังว่าเกิดอะไรขึ้น ปรากฏว่าเห็นเป็นหน้าของผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ที่กระจกท้ายรถ เหมือนตัวเขาพาดอยู่บนหลังคารถแล้วห้อยหัวลงมา ใบหน้าที่เราเห็นเป็นใบหน้าที่ปกติเหมือนคนนอนหลับ แต่พอเขาลืมตาขึ้นมา กลับมีแต่เบ้าตากลวงโบ เพื่อนของเราเริ่มพากันสติแตก พูดไม่เป็นภาษา ซึ่งเราเองตอนนั้นก็สติหลุดแล้วเหมือนกัน เหยียบคันเร่งแบบไม่คิดชีวิตเลย ไม่คิดว่าเขาจะตามเรามา ทั้งๆที่เราไม่ได้ไปทำอะไรให้ เราพากันขับรถมาจนถึงสถานที่แห่งหนึ่งที่มีป้ายบอกว่าเป็นรีสอร์ท ก็เลยขับรถเข้าไปแบบไม่คิดเลย ด้วยความที่มันดึกมากแล้ว บริเวณรีสอร์ทก็เลยเงียบสงัด พวกเราก็ไม่กล้าลงจากรถ เพราะไม่รู้ว่าผู้หญิงปริศนาที่ติดรถเรามาน่ะลงไปหรือยัง เรามองไปเห็นศาลพระภูมิของรีสอร์ทตั้งอยู่ด้านใน ก็ขับรถเข้าไปจอดตรงนั้นเลย หวังว่าจะเป็นที่พึ่งทางใจให้เราได้ พวกเราก็ไปจอดอยู่ด้านหน้าศาลพระภูมิได้สักพักหนึ่ง ก็มีชายหญิงวัยกลางคนเดินออกมาจากด้านในรีสอร์ท เราดีใจมาก แต่เพื่อนของเราพูดขึ้นมาอีกทีว่า คนหรือเปล่าวะ พอได้ยินแบบนั้นเราก็ระแวงอยู่เหมือนกัน ก็เลยนั่งรออยู่ในรถสักครู่ จนชายหญิงคู่นั้นเดินมาหาพวกเราที่รถ เราก็เลยเปิดกระจกลงและยกมือไหว้ เพื่อนของเราพูดโพล่งขึ้นมาเลยว่า คนใช่ไหมคะ พี่ผู้หญิงทำท่าทางตกใจ ส่วนพี่ผู้ชายก็ตอบกลับมาว่าคนครับคน เราถอนหายใจเฮือก ใจหนึ่งก็นึกตำหนิที่เพื่อนถามออกไปแบบนั้น แต่อีกใจหนึ่งก็ต้องขอบคุณเพื่อนที่ถามตรงๆ พอได้คำตอบว่าพี่ทั้งสองเป็นคนก็รู้สึกโล่งใจ พี่เขาก็แนะนำตัวเป็นเจ้าของรีสอร์ท พวกเราก็เลยขอเช่าห้อง แต่ก็ได้รับคำตอบมาว่าห้องเต็ม พี่เขาก็ชี้ให้ดูป้ายด้านหน้าตรงทางเข้าที่ติดไว้ว่าเต็มแล้ว เขาบอกว่าช่วงปลายฝนต้นหนาวอย่างนี้เต็มทุกวันนั่นแหละ แต่พี่เขาใจดีมาก บอกว่าถ้าไม่มีที่พักก็นั่งในนี้ก่อนได้ มีขนม มีกาแฟให้ดื่มด้วย พวกเราก็ขอบคุณพี่เขายกใหญ่ เรานั่งคุยกันกับพี่เจ้าของรีสอร์ท แล้วก็เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้พี่เขาฟัง พี่เขาบอกว่าไม่ใช่พวกเรากลุ่มแรกหรอกที่โดนผีผู้หญิงตนนั้นหรอก บางคนถึงขนาดเกิดอุบัติเหตุขับรถลงข้างทางเลยก็มี พี่เจ้าของรีสอร์ทเล่าให้เราฟังว่าเคยมีผู้หญิงนิรนามถูกพบเป็นศพอยู่ข้างทาง ไม่มีใครรู้ว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นใครมาจากไหน ซึ่งก่อนที่จะพบศพผู้หญิงคนนี้ มีพ่อค้าเขียงหมูคนหนึ่งขับรถผ่านถนนเส้นนั้น แล้วมีผู้หญิงผมสั้นรูปร่างผอมสูง สวมเสื้อสีฟ้า กางเกงขาสั้นสีขาว ยืนโบกรถอยู่ข้างทาง พ่อค้าเขียงหมูก็จอดรถ เพราะคิดว่าเขาจะขอความช่วยเหลือ แต่พอจอดรถผู้หญิงคนนั้นก็หายไป พ่อค้าเขียงหมูรู้แล้วว่าไม่ใช่คนแน่ๆ ก็เลยขับรถหนีไป ไม่ใช่แค่พ่อค้าเขียงหมูเท่านั้น ยังมีคนอื่นๆอีกหลายคน ชาวบ้านที่ต้องใช้ถนนเส้นนี้เขาก็เลยสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้น ก่อนหน้านี้ไม่เคยมีใครเจอผีผู้หญิงคนนี้เลย และเขามาได้ยังไง ตามความเชื่อของชาวบ้านก็คือไปให้คนทรงดูให้ คนทรงบอกว่ามีร่างไร้วิญญาณของผู้หญิงคนนี้ถูกทิ้งอยู่ข้างทาง อย่างที่บอกว่าแถวนั้นเป็นทุ่งนา ไม่มีบ้านคน เพราะงั้นปกติคนก็จะขับรถผ่านเท่านั้น ถ้ามีอะไรที่ผิดปกติก็ไม่มีใครรู้หรอก จนคนทรงบอกว่ามีศพถูกทิ้งอยู่ข้างทาง ก็เลยพากันตามหา ปรากฏว่าเจอจริงๆ แต่สภาพเน่าขึ้นอืด มีหนอนชอนชัย ดวงตานี่กลวงโบแล้ว คนที่เคยได้กลิ่นเหม็นเน่าก็เข้าใจว่าอาจจะมีหมาแมวตาย ไม่คิดว่าจะเป็นศพของคน สภาพศพนี่พูดได้ว่าไม่สามารถพิสูจน์หาสาเหตุการตายได้เลย ดูก็ไม่รู้ว่าเป็นใครมาจากไหน รู้แต่ว่าเป็นผู้หญิงสวมเสื้อสีฟ้า กางเกงขาสั้นสีมนๆ ไม่พบรองเท้าหรือหลักฐานอื่นๆ แล้วหลังจากนั้นก็มีคนโดนผีผู้หญิงตนนี้หลอกมาเรื่อยๆ ถึงขั้นตามกลับไปที่บ้านเลยก็มี เพียงแค่ไปพูดจาทักแบบไม่ดี เราก็เลยวกมาคิดถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับพวกเรา แต่เราแค่ทักไปว่า ดึกดื่นขนาดนี้มาเดินอะไรอยู่คนเดียว แค่นั้นเอง ไม่ได้มีคำพูดที่หยาบคายหรือลบหลู่ดูหมิ่นอะไรเลย พี่เจ้าของรีสอร์ทบอกอีกว่า เมื่อก่อนที่รีสอร์ทก็ไม่มีศาลพระภูมิเจ้าที่หรอก แต่ครั้งหนึ่งลูกค้าเข้ามาติดต่อห้องพัก แล้วลูกค้ามากันแค่สองคน แต่พี่เจ้าของรีสอร์ทเห็นเป็นสามคน ลูกค้าก็ตกใจกลัว เพราะเพิ่งเจอผีผู้หญิงตนนี้โบกรถอยู่ข้างทาง ไม่คิดว่าเขาจะตามมาด้วย พี่เจ้าของรีสอร์ทก็เลยต้องตั้งศาลพระภูมิเจ้าที่ให้ช่วยดูแลสถานที่แห่งนี้ เพราะเคยมีลูกค้าพาผีผู้หญิงตนนี้เข้ามาด้วยนั่นแหละ ตอนที่เราคุยกันอยู่ จู่ๆหมาที่รีสอร์ทเลี้ยงไว้ก็วิ่งไปด้านหน้ารีสอร์ทแล้วเห่ากระโชกเหมือนมีคนเข้ามา ทั้งที่ตอนพวกเราขับรถเข้ามาหมาตัวนี้มันก็ไม่ได้วิ่งมาเห่า พี่เจ้าของรีสอร์ทก็เลยพูดขึ้นว่า น่าจะใช่แหละ แล้วเจ้าหมาตัวนั้นก็เปลี่ยนจากการเห่าเป็นการหอน เราทั้งหกคนนั่งเงียบ เรารู้สึกผิดในใจที่พาแขกไม่ได้รับเชิญมาที่รีสอร์ทของพี่เขาด้วย ก็ได้แต่ขอโทษขอโพย พี่เขาก็ใจดีไม่ได้คิดโกรธอะไร แถมยังปลอบใจเราด้วยว่ายินดีต้อนรับ ในระหว่างนั้นมันก็จะมีเสียงฝีเท้าคนเดินไปเดินมาอยู่ตลอด หมาก็ยืนหอนอยู่อย่างนั้นไม่หนีไปไหน จนพี่เจ้าของรีสอร์ทบอกว่าถ้าไม่ไปเองก็คงต้องไล่แล้วล่ะ แล้วพี่เจ้าของรีสอร์ทก็เดินไปหยิบธูปมาไหว้บอกกล่าวพระภูมิเจ้าที่ ซึ่งก็ได้ผล เพราะหมามันหยุดหอนแล้วก็เดินกลับมานอนที่ใต้โต๊ะ เสียงฝีเท้าคนเดินก็หายไปด้วย สรุปว่าคืนนั้นพวกเราต้องนั่งอยู่บริเวณที่รับแขกของรีสอร์ทแห่งนั้นทั้งคืน โดยมีพี่เจ้าของรีสอร์ทสองสามีภรรยานั่งคุยอยู่เป็นเพื่อน จากวันนั้นจนถึงวันนี้เป็นเวลาสิบห้าปีแล้ว เรายังไม่มีโอกาสได้กลับไปที่นั่นอีกเลย เราไม่รู้ว่าดวงวิญญาณของหญิงสาวปริศนาตนนั้นจะยังอยู่หรือเปล่า แต่ภาพของหญิงสาวผมสั้นรูปร่างผอมสูงตนนั้น และเสียงกรีดร้องที่ฟังดูเขย่าวขวัญสั่นประสาท ยังคงชัดเจนอยู่ในความทรงจำของเรา บางคืนก็ยังตามมาหลอกหลอนในความฝัน สำหรับเราแล้วถือว่ายังโชคดีที่ในวันนั้นเรามีสติมากพอสมควร ไม่อย่างนั้นแล้วเราอาจจะไม่ได้มีโอกาสมาถ่ายทอดประสบการณ์ของเราในวันนี้ก็เป็นได้ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดครับ ถ้าหากว่าชอบเรื่องนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และกดกระดิ่งจะได้ขึ้นแจ้งเตือนเมื่อมีเรื่องใหม่ๆมานะครับ